สวัสดีครับผม เอฟ ซี รถไถฟอร์ดครับพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวทีนี้ฮะกับมาเบิ่งรถไถฟอร์ดคือเก่าครับผม เผาเดียวครับรุ่นนี้ เผาเดียวก็เสียวได้ครับผม ลุยงานป่าคือเก่าครับผม อยู่กับงานป่าครับมื้อนี้ บ่ว่าแต่ป่าครับ ดันต่อน้ำพร้อมครับมื้อนี้ ต่อขากสิค่อนข้างหลายครับมื้อนี้ แต่ว่าบ่ใช่ปัญหาครับสำหรับอาจารย์ใบเฮามื้อนี้ ลุยได้ทุกงานครับผม โอ้พี่น้องเอ้ยฟอร์ดเฮามื้อนี้ทำงานหนักครับผม โอ้ยได้ยินแต่เสียงครับผมเสียงลั่นป่าเลยมื้อนี้ ลั่นป่าเลยครับ งานไถบ่มีครับมื้อนี้มีแต่งานดันอย่างเดียวครับผม ม้างป่าล้วนๆครับมื้อนี้ งานใหญ่งานหนัก โซนนี้ก็เสียวออกไปเลยนะครับผม นี่อยู่ขวามือผมนี่กำลังซี่อยู่นี่ ปาดพี่น้องเลย มา เดี๋ยวคลิปนี้เขาก็ ติดตามชมดูอาจารย์ใบ ว่าสิแรงบ่มื้อนี้ หลังจากอาจารย์ใบเพิ่นได้ เปลี่ยนน้ำหมอกน้ำมันเครื่องมาเรียบร้อยครับผม รถไถฟอร์ดเฮามื้อนี้ เอ่อน้ำมันเครื่องก็ต้องเปลี่ยนอยู่เรื่อยนะครับนี่ซั่นบ่ได้ เอ่อเฮาก็ต้องดูแลรถเฮาไปเรื่อยๆเพราะว่าเพื่อที่ได้ใช้งานไปยาวๆครับผม เอ่อบางคนอาจสิ บ่ว่าจั่งซี้แต่ว่าก็ แล้วแต่ครับผมโอ้ ต้นบักพร้าวโอ้ ระวังระวังทับหัวเจ้าของ ระวังระวังมัน มันสิทับหัวเจ้าของ มันสิยินไว้พุ่นแน่นั่น โอ้ ระวังระวัง โอ้ต่อใหญ่ครับผม โอ้ยพี่น้องเลย อย่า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  สุดติ่งตะดิ่งแมว โอ้ สุดยอดเลยครับผม ระวังไม้เด้อไม้ก็สีหลายนะครับมื้อนี้ไม้ ระวังแต่มันดีด ต้องถอยหลังขึ้นพุ่นดันมาพี่เด้อจานใบเอ้ยมันยังขีด ถือเหลี่ยมมัน เอ้ย หรือว่าสิดันมานี่บ่เออดันดันนี่ก็ได้ไปช่องนี้เลยนี่ เอามาเลย โอ้โห แต่ว่างานใหญ่ๆจังซี่อาจารย์ใบเพิ่นมักตัวครับผม ของมักเพิ่นตัว เอ้ยมา สังเกตมือผมโลดครับพี่น้อง จักหน่อยจักหน่อยระวังไหม โอเคผ่านมาเลย อีก จักหน่อย ระวังระวังระวังเว เอ่อเวลาถอยก็ต้องระวังครับผมเพราะว่า ไม้มันอาจสิ เสียบขึ้นไป แถวๆหม้อน้ำนะครับพี่น้อง มันมัก อ่าเลย ดันออกมาใส่ทางมาดิก็ดันไปเทื่อเดียวเลยครับผม โอ้ ระวังแต่ต้นบักพร้าวล้มกลวยไปทางเจ้าของ อีกหน่อยนึง หน่อยนึง หน่อยนึง โอ้ เอ้ยพี่น้องเอ้ย ดุดันอีนี้ครับผมมือนี่ นี่แล้ว งานน้อยงานใหญ่บ่ได้ย่านครับผมสั่งมาโลด เอาเบิดเลยไป เออ ว้าย บ่เข้าใกล้ครับบ่เข้าใกล้เราอยู่ใครอยู่มันครับ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเอินดันมาปองนี่ไปเธอเดียวเลยอาจารย์เด้อ ดันดันดันมาปองนี่ไปเธอเดียวเลย เดี๋ยวสิเข้ากองใหญ่เลยครับผม มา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  ระวังระวังระวังหางมันสิฟาดหัน โอเคโอ้ สลาดอยู่ตัวนี้ แต่การได้ได้เรื่องเลยครับผมมานี่ ดันเธอเดียวเลย ยาวเลยครับ ไปเลย โอ้ยพี่น้องเลย สุดติ่งตะลิงแมวเอ้ยโอ้ย เคยเห็นบ่พี่น้องเคยเห็นบ่ เอ้ย โอ้ หนึ่งสอง ขวดขวดลงต่ำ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 ไปเธอเดียวเลยป่ะนี่ เธอเดียวเลย เอ้ย ไปเลย ของขี้หือใหญ่เลย ท่านได้ทิ้งทิ้งแล้วป่ะยากครับผม โอ้ยพี่น้องเอ้ยเบื้องโลดครับพี่น้องผลงานมือนี่โอ้ย เป็นไงครับพี่น้องเป็นไง โอ้ย โอ้ย กำลังบ่มีตกครับผม กำลังบ่มีตกเลยว่ะ อ๋อพี่น้องเอ้ย โอ้ย ลองเบิ่งที่ละครับกะเพราเดียวเฮามื้อนี้ บอกแล้วอย่า ปาดพี่น้องเอ้ย โอ้ย ย แน่นอนแห้งว่ะ เอาละเอาละ โอเคแล้วโอเคแล้ว ผ่าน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  เอ้ยลองเบิ่งโลดพี่น้อง โอ้ยกองขี้หื้อใหญ่นี่ดันมาเธอเดียวเลยครับผม บ่ได้ยั่งเลยเครือไม้เครือไหลตอไม้กวาดไม้เบิดเลย
โอ้ยก็บ่สุดแทนตะกาเนาะ
โอ้ยเป็น เป็นเอิดเตือเลยครับผมบางทีเราเราดันออกมาสามสามทีเทือเราดันมาเทือเดียวเลยบัดนี้ กวาดมาเลย
ไว้เฮ็ดกล้องให้น้อยก่อนกวดมาบ่โอ้ย มันหนักรถ
นี่เอาเทือละย่อมๆนี่วะดิ
แม่น
ระวังตอไม้ได้อหนเด้อ สวยเจ้าระวังมันสิล้มทับเจ้าของนี่
โอ้ยนี่ว่าให้เล่มต้นไม้เหนียวก้อนยังไรมากจะ
นี่ต้นมะพร้าวมันสิล้มทับหัวเจ้าของนี่นะนี่ ไป
มันดันมวนกับสิดันเรื่อยๆบ่แม่นมันดันมวน
มัน มันมันมีแต่เศษไม้เนาะมันถมไว้เนาะมันหลายแห่งเนาะ โอ้ยพี่น้องไปแล้วครับพี่น้องไปแล้ว เอาเทือละหน่อยครับ เอาใบมีดลงต่ำๆต่ำๆต่ำๆลงไปอีก เออ มันพืชมันแข็งอยู่ เอ้ยจังสี่นี่แม่เว้ย เอาลงต่ำๆต่ำๆเออ ได้การได้การได้การ เพราะว่าหนาดีมันแข็งครับบ่มีปัญหา โอเคเลย โอ้ย ขั้นพื้นเรียบมันทีมันดันไปง่ายอยู่หนาดีมันแข็ง
แม่น คือว่าให้เอาทีละน้อยๆนะมันดันมันลากใกล้โพด เอาซ้ำหนึ่ง บอกได้อยู่ดอกแต่ว่าเสี่ยวบ่เชื่อ
อันน้ามันสิล่มมันสิงุยทับเจ้าของนั่นน่ะ
บอกว่าจังไปไปอันเอาอันมันเอาตัวนี้ก่อนนี่ข้างหน้านี่
โอ้เรียบร้อยครับผม <laughs> เพิ่นม่วนเพิ่นเอาน้อยๆน้อยๆน้อยๆนี่เอาน้อยๆน้อยๆไปนี่นี่นี่ เออเพิ่นสิพูดเพิ่นสิเอามาเทื่อเดียวเพิ่นได้อันความคิดเพิ่นนั่น อันความคิดเพิ่นสิ ดันมาเพิ่นกวดไปเลยเด้ๆนี่ เออเอาเอาเอา ต่อต่อต่ออยู่นี่ต่อนี่ โอ้โอ้ต่ออยู่นี่เด้อนี่ ต่อเปื่อยตัวนี้ โอ้ไม่บอกว่า อยู่หันกับต่ออีก อยู่หันกับต่อเด้อเด้อ เออ ไป นั่นต่อต่อต่อได้งาน กวดกวดกวดมันออกไปเลย เออ นี่ก็ต่อหนึ่งนี่ ไป ระวังต่อระวังต่อได้ทั้งหลังเจ้าน่ะ ปวด เอาไป เอ้ยกูว่า ลองเบิ่งที่ไหนอีพ่อเอ้ยเพิ่นละบ่ได้ว่าคอยมันเจ้าแล้ว เอ้ย เอาลงต่ำๆ เออข้าเจ้าไปเบิดนั่นเออ ไปเลย โอ้ย ไป โอ้ยพี่น้องเอ้ยสามสี่เทื่อเต็มจางกลางเลย ลิบเลย เขาก้อนขี้เมฆเลยว่ะ เอ้ย เอาไปได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นี่เด้อครับเด้อหรือว่าไผได้กดแล้วก็สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อนครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่